ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เราผ่านมันได้แน่นอน ถ้าเรามีจิตใจที่มั่นคงแข็งแรง ขอบคุณพี่พัฒน์ค่ะ ที่มาแบ่งปันให้เราได้นำข้อคิดดีๆนำเรื่องดีๆ ที่พี่พัฒน์เผชิญมัน เผชิญสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็อยู่กับมันยอมรับมัน มาฟังกันค่ะว่าพี่พัฒน์จะฝากอะไรกับเราไว้ ขอบคุณค่ะ ติดตามกันต่อค่ะ ผ่านชีวิตมาเยอะแยะ
เยอะแยะ
พี่ต้องมีอะไรในใจหมายถึงว่า
ไม่พี่มีพระอะไรบ้าง ไม่ใช่มีอะไร
หลวงพ่อทวด
หลวงพ่ออะไรวะ
พี่ต้องมีวิธีคิดอะวิธีคิดวิธีจัดการใจตัวเองแน่นอน
หลวงพ่อทวด ไม่
มีไหม
คือยอมรับในสิ่งที่ ยอมรับอันนี้ยอมรับในสิ่งที่เจอ
คำนี้ดีนะ keyword นะแต้ว
จริงๆยอมรับในสิ่ง
ยอมรับในสิ่งที่เจอ
เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรับมัน แล้วก็อยู่กับมันไปอะไรประมาณนี้
โอ้โห โอ้โหสุดยอด
จริงๆจริงอันนี้จริงๆอืม
ยอมรับในสิ่งที่เจอมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็อยู่กับมัน
ใช่
keyword
ต้องอยู่กับอยู่ให้ได้ อย่างทุกวันเนี้ยขาไม่ได้ติดนะกระดูก แต่ก็ต้องอยู่ให้ได้
ค่ะ ค่ะ ก็ยังมีชีวิตที่หลั่นล้าสวยงามสีสันสดใส shocking pink
เสื้ออาดิดาสแต่ไม่ได้มาวิ่งใส่ให้เพื่อนดู
อาดิแด น้องบอกน้องจะชวนกันมาวิ่งพี่เอาด้วยพี่เอาด้วยเอาเสื้อก็โอเค
อย่างน้อยก็มีเสื้อวะ
นี่อุตส่าห์ไปหาเสื้อที่มีแบบ
ใช่ใช่เพราะมันเป็นอย่างนี้ดีไซน์แบบนี้
พอก็
พี่อยากจะฝากคนไม่รู้จะเป็นวัยไหนเนาะเมื่อกี้พี่ก็ฝากหลายที่แล้วล่ะพี่ก็บอกถึงเรื่องว่าอย่าประมาทนะต้องให้ระวังต้องมีสติ
ใช่ มีสติ ที่สำคัญที่สุดนั่นแหละ
ค่ะ
เรื่องประมาทมีสติ แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คือบางทีบางอย่างอะเราก็ไม่สามารถที่จะไป กำหนดหรือไปบังคับหรือไปไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือถ้ามันเกิดแล้ว ก็รักษา รักษาเสร็จก็ต้อง อยู่กับมัน ทำใจยอมรับให้ได้ ต้องยอมรับให้ได้ว่าอย่างเงี้ย ถ้าจะคิดภาษา พุทธศาสนาก็ เออก็คงเป็นกรรมถ้ามีก็ให้มันจบๆไปตรงนี้อะไรอย่างงี้ <chuckles> แล้วก็ อธิษฐานทุกครั้งไหว้พระก็ ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีงาม เพราะว่าคำว่าสิ่งที่ดีงามเนี่ยพี่ใจพี่คิดนะว่ามันคือทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพ ครอบครัว everything มันจะอยู่ในสิ่งที่ดีอ่ะคือดีอ่ะยังไงก็คือดีอ่ะดีประมาณดีอ่ะ
ที่ดีงาม
เพราะฉะนั้นเวลาอวยพรคนก็เหมือนกันขอให้พบแต่สิ่งที่ดีงาม มันจะเหมือนดูคำสั้นๆเนาะแต่ว่ามันพี่ว่ามันครอบคลุม ประมาณนั้น
เนาะ
แล้วก็หลั่นล้าต่อ
<laughs>
เชื่อละ
ความดีงามอยู่ที่ใจจริงๆแหละ ใช่ไหมอยู่ที่ใจที่จัดการได้วางใจได้ก็โอ้สบายแล้ว
ต้อง ก็ต้องทำใจอะ
อย่างสวยงามเพลิดพริ้ง
แล้วก็ช่วยเขาในเรื่องสมมุติว่าเนี่ยก็จะไปกายภาพไปอะไรก็ช่วยเท่าที่ทำได้
ช่วยเขาเนี่ยหมายถึงช่วยในสิ่ง
ช่วยในร่างกายเรา
เราดูเราใช้เขาอยู่
ดูแลเขา ก็ดูแลเขาไปกายภาพไป ลงน้ำหมอให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแนวคิดที่ดีนะแต้วเนาะ เป็นแนวคิดที่ดีมากในการใช้ชีวิต
ต้องทำ แต่จริงๆเวลาอยู่บ้านก็จะไม่ค่อยขยันจะได้ทำ
อืม
มันต้องเหมือนมีคนบังคับอะ
อืม
คล้ายๆประมาณนั้นถึงได้บางทีก็ต้องยอม
ต้องยอมไปทำกายภาพ
ต้องยอมไปต้องยอมไปต้องยอมเสียเงิน
พี่นุบังคับไหม พี่นุบังคับบ้างไหม
ไม่ no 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 นั่นเขาไม่เลย
พี่นุชนี่คือสามี อืม
พี่นุบังคับไม่ได้
เออๆเขาเลย
อืม
เขาไม่บังคับอะเขาชิลกว่าพี่
อืม
อืม
เพราะเขายอมพี่พัดให้พี่พัดบังคับเขา
เออ
สั่งทำกับข้าวได้
ตอนนี้ก็คุยกัน หอมปากหอมคอ กลับบ้านกันพี่พัด กลับบ้านดีๆบ๊ายบาย
บาย
แล้วเจอกัน
เจอกันใหม่นะจ๊ะโอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะเช่นกันค่ะ นี่แหละสาวคนนี้แมวเก้าชีวิตค่ะ คุณพัชนี bye bye see you.
Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum dum dum.